รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
สวัสดีครับผมก็กลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเสือคิม Channel นะเออเรามาด้วยเกมยิงปลาภาคสี่ทุกคนเออมามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะเปิดมาด้วยทุนที่ สามพันหกร้อยนะทุกคนเออไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้น้อยมากนะเอออ่ะ เดี๋ยวขอเลือกก่อนอ่ะขอเป็นสักสิบนะทุกคนมาดูกันก่อนว่าจะเป็นยังไงนะถ้าสมมติว่ามันดีเนี่ยก็ค่อยเพิ่มเนาะเออ อ่ะไหนดูซิเป็นยังไง นี่ เออแตกอยู่นะ เอาไปไปต่อ ไหนดูซิว่าได้เท่าไหร่นะ เออ เนี่ย พัน ไม่แย่ไม่แย่สำหรับเบ็ดสิบทุกคน ไปกันต่อเฮ้ยแตกรัวๆเลยว่ะ วันนี้เลิกดีเลิกดี ดูทรงแล้วน่าจะเลิกดีอยู่ นะเพราะว่าเลือกเลิกเวลาใหม่ นะแต่ว่าคนก็ยังเยอะเหมือนเดิม ขนาดเปลี่ยนเวลาแล้วเพราะว่าเวลานี้ประมาณตีสี่นะทุกคนเมื่อวานเราไปเล่นเรามาเล่นตอนตีห้าป่ะเออ เดี๋ยว มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะเออ สวยๆเลย หรือเปล่า โอ้ไม่แตก อ่ะ ไม่ต้องกังวลใจไปตัวใหม่ทุกคนไปตัวต่อไปนะ เออ เอ้ย เกือบจะหลุดขอบจอนึกว่าจะไม่แตกซะแล้วอ่ะไปต่อ เนี่ย มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ มาไหนดูซิว่าวันนี้วงล้อเขาจะให้แจ็คพอตเราหรือเปล่านะทุกคน ก็คือถ้าแจ็คพอตแตกเนี่ย สวยเลย เออ ให้มันได้อย่างนี้สิทุกคน สามร้อย เอาไปต่อไปต่อนะ คิดซะว่า เอาเป็นค่าขนมพอกรุบกริบแล้วกันเออไปดูตัวใหม่กันนะ วันนี้ค่อนข้างแตกง่ายอยู่แตกง่ายกว่าเมื่อวานเพราะเมื่อวานแตกยากมาก ไม่รู้ว่าแตกยากไปไหน นะเออเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย สบายๆไม่เครียด หรือเปล่า อ่าต้องมาดูอีกทีนึงต้องมาดูอีกทีนึงว่าสรุปจะเครียดหรือไม่เครียดนะ ถ้าตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้เพราะตอนนี้ไม่เครียดเนาะเออ ส่วนแล้วนี่ ไม่แตก ไป อ้าว เปลี่ยนด่านพอดีทุกคนอ่ะ ไหนลองดูซิว่าด่านนี้จะเป็นยังไงนะเออ ขอ สวยๆละกันเพราะว่าเมื่อกี้ด่านด่านเมื่อกี้เริ่มมีเม็ดแหละหลังๆมาเริ่มเริ่มไม่แตก แต่แรกๆอะแตกดีอยู่แต่หลังๆเริ่มไม่แตกแหละเออ เนี่ย มันต้องเป็นเราอยู่แล้วศึกแย่งชิงเนี่ย ชิงสามเราต้องได้อย่าไปกลัว แต่ศึกศึกชิงสี่เนี่ยคือคือเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อย นะ เอ้ย สามร้อยอีกแล้วสามร้อยอีกแล้ว สามร้อยมาสองรอบแล้วนะ จะยิงอะไรดีทีนี้ทุกคนอ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้ว หรือว่าไม่ควรยิงดีเพราะมันก็เดี๋ยวได้สามร้อยอีก อ่ะ มันไม่มีอะไรให้ยิงอ่ะเนาะงั้นก็ดูก่อนมันคงจะไม่ ไม่เดจาวูหลายรอบหรอกนะทุกคน นะมันคงจะไม่สามร้อยสามรอบหรอก เออคูณสามสิบก็ สามร้อยรอบที่สาม สามร้อยรอบที่สามทุกคน สรุปมันคืออะไร มันยิ่งกว่าปะ มันเกินไปปะ คือถ้าแจ็คพอตแตกซ้อนกันสามรอบเนี่ยก็คือไม่เป็นไรนะทุกคน แต่อันนี้คือสามคูณสามสิบติดต่อกันสามรอบหรือว่าเราควร เปลี่ยนเบ็ดดีทุกคนเพื่อแบบ ให้แบบปรับหน่อย ปรับดวงปรับดวงใหม่ปรับเลิกใหม่อะไรใหม่ๆนะ หรือเปล่า เออใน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 ให้มันได้อย่างงี้สิโลบินให้ตายเถอะ ไม่แตกเลยทุกคนไม่แตกเลย แตกยากมาก นะ เอ้ยอ๋อไม่ใช่ของเรา แตกไหมนี่จะแตกไหม เอ้ย สักทีโอ้รอตั้งนาน ยิงหลังจากยิงรัวๆประมาณ สองนาทีกว่าจะแตกนะทุกคน ไอเราก็นั่งเฝ้านั่งดูว่าหรือว่าเราจะได้ปิกโฮมได้กลับบ้านก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า หกร้อยเจ็ดสิบ ทำไมมันแตกน้อยจังวะทุกคนมันแตกน้อยมาก หรือเพราะว่าเราเล่นเบ็ดน้อยมันก็เลยแตกน้อยวะ แตกแตกแบบแตก ดีอยู่ดีอยู่อันนี้ดีอยู่แตกน้อยอะแตกน้อยแบบไม่สมไม่สมกับที่เรายิงไปอะทุกคนเออมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว อ่ะพอไหวอยู่อ่ะดูสิ ดูสิว่าจะเป็นยังไง เออไม่แตก <coughs> คนอื่นแตกเอาแตกเอานะทุกคนแต่ของเราไม่แตกไม่รู้ เพราะอะไร นี่เรากำลังเล่นเกมอยู่ในห้องเดียวกันเลยหรือเปล่า เอ้ย ไม่แตก แตกไหมนี่ โอ้ย โทษทีทุกคนมือลั่น ไม่ได้ตั้งใจนะ ยังไม่ได้จะเปลี่ยนเบ็ดตอนนี้ เพราะว่า feel มันไม่ได้ทุกคนมันมันไม่แตกเลยจังหวะนี้เมื่อกี้คือทั้งเกมสองเกมแรกยังพอแตกบ้างเข้ามาเกมสองคือไม่แตกเลยไม่เข้าใจอ่ะไหนก็ไหนๆแล้วมาเกมสามมา มาดูซะหน่อยว่า เกมนี้เนี่ยจะแตกไหมจะเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่าเนี่ยด่านนี้มันไม่แตกหรือมันไม่ work โอ้ย work อยู่ถ้ามันไม่ work เนี่ยจะไม่เล่นแหละ วันนี้จะพอแค่นี้ละกันเออเอ้า เปิดมาแตกอยู่นะ ว่าไป ปลาทองมันแตกอยู่นะทุกคนปลาทองแตกอุ้ยอุ้ยแตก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 เออเลิกอยู่เลิกอยู่ เอาทุนคืนก่อนตอนนี้ทุกคนเอาทุนคืนก่อนให้ถึง สามพันหกร้อย นะทุกคนแล้วค่อยหวังกำไรเนาะเออ เออเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ นี่แหละนี่แหละหรือว่ามันเป็นเพราะเราเปลี่ยน bet ทุกคน เกี่ยวไหม แล้วทำไมเราเล่น bet สิบไม่ค่อยแตกพอเราเล่น bet ยี่สิบแตกเลยเอางง หรือว่ามันเป็นที่ด่าน เออมันมาว่ะมันมาตำนานคูณสามสิบไม่เอาแล้วไม่เอาอีกแล้วขอร้องสามรอบนั้นพอแล้วคูณร้อยแปดสิบนะรอบนี้ สามพันหก เออมันต้องอย่างนี้ ได้กำไรแล้วทุกคนเอาไปต่อ นาทีนี้ได้กำไรก็ต้องไปต่อเท่านั้นที่จะมาหยุดหยุดอะไรไม่ได้เออ นะ จะมีสักตัวแตกไหมเนี่ย เอ้ย ของเราไหมเออสวย โอ้ห้าพัน สุดจัด สุดจัด สวยจัด แตกไหมเนี่ยไอ้หนวดปลาหมึก ไอ้หนวดเอ้ย เอ้ย นี่แหละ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  มันต้องแบบนี้สวย เออมันต้องอย่างนี้สวยแล้วสวยแล้วไปต่อนะ อ่า อ่าไหนดูซิ ปืนเลเซอร์จะเป็นยังไงวันนี้อ่าปืนปืนแรกของวันนี้เลยนะทุกคนยังไม่ได้ยิงอะไรเลยนะวันนี้วันนี้ยิงครั้งแรกเลยเออ พันสามไม่แย่เออไปต่อนะทุกคน เหมือนก่อนหน้านี้ที่เริ่มเล่นมาประมาณห้านาทีหกนาทีแรกอะ ไม่ได้อะไรเลย มาเล่นเอาสังคมแบบว่าเอา feel แต่ว่าตอนนี้เริ่มเริ่มได้แหละเริ่ม happy แล้วนิดนึงทุกคน โอเคอยู่นะ เออว่าไป เอ้ย อ่ามันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ สวย สองพันสี่เออ มันต้องแบบนี้เออสวยนะทุกคน สุดอะ ถ้าถามว่าวันนี้ห้องนี้ใครเป็น เอ็ม วี พี ก็ต้องบอกเลยว่าต้องเป็นเราอยู่แล้ว เราเท่านั้นที่ต้องเป็น เอ็ม วี พี นะทุกคน เออ นี่แหละนี่แหละ ไม่ใช่ของเราดีใจเฉยๆจังหวะเมื่อกี้ลืม คือก็ใจไหมทุกคนเวลาเรายิงปลาหมึกอะแล้วตามันลายพอมันแตกปุ๊บเราดูไม่ออกว่าสรุปใครได้เนาะแต่ตอนเนี้ยแตกรัวๆนะแต่ว่าไม่ใช่ของเรางงมาก อย่าหยุดยิงนะทุกคน อย่าหยุดยิงนะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนหัวหน่อยนะทุกคนขอเปลี่ยนหัวปืนหน่อยนะ เออเปลี่ยนหัวปืนเหมือนเปลี่ยนจังหวะอะเปลี่ยนจังหวะพอเปลี่ยนจังหวะปุ๊บก็แตกเลยที่เราเลยมันต้องแบบนี้ เนี่ยสวยๆ เออ เอาสารภาพบาปหน่อยเมื่อเอาสารภาพไปเมื่อกี้จังหวะที่ยิงแบบ ยิงแบบไม่สนอะไรอ่ะไม่ได้มองเงินที่มันไปเลยนะทุกคน คือเพิ่งมาสังเกตเงินเมื่อกี้เอ้า สรุปคือจากที่เราได้กำไรก่อนหน้านี้เอ้า มาต่ำกว่าทุนแล้ว อ่ะไม่เป็นไรเราสู้กันใหม่ อย่าไปกลัว เกมยังไม่จบนะทุกคนยังไม่รู้ผล เราจะต้องเอาโอ้ เวอร์อยู่นะทุกคนเวอร์อยู่เวอร์อยู่เวอร์อยู่เลิศอยู่ นี่ ยิ่งกว่า เอ้ย สวยจัด สวยจัดสี่หมื่นแล้วอะ สวยจัดกำไรสักที เออ นี่นะ ก็เลยแบบว่า เอ้ย แตกอีกแล้ว สวย อ่ะ เดี๋ยวดูว่าอันนี้จะได้เท่าไหร่นะทุกคน เออนะ เออเนี่ย ใช้ตัวนี้เป็น มันเรียกว่าอะไรวะ เป็นเคสละกันนะ ว่าเวลาเราเล่น bet ยี่สิบเนี่ย หรือเล่น bet สูงเนี่ยทุกคนเงินมันไหลไวมากเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าผมมาโฟกัสแต่แต่ยิงใช่ไหม ยิงว่าแบบมันจะแตกเมื่อไหร่ แต่ผมไม่ได้ดูเงิน กลับมาอีกทีนึง เอ้า เงินหายไปไหนแล้ว มันไหลไปไวมากทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ทุนน้อยเนี่ย ก็แนะนำว่าให้เริ่มเล่นจาก bet น้อยๆก่อน เพราะไม่อย่างนั้นก็คือ เดี๋ยว เงินเงินในคลังเรามันจะไม่เหลือนะ เราก็จะไม่ได้เล่นต่อนะทุกคน โอกาสที่เราจะได้หรือว่าแตกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะยาก เอ้ย สวย สวยมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีขึ้นมาเพื่อให้สร้างความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคน หากใครที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยก็ควรที่จะได้รับวิจารณญาณก่อนเนาะ หรือว่าได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนเนาะ เออ สวย สวยไหมนี่ เหมือนไม่ค่อยแตกอะนะทุกคน นะ เอ้ย เปลี่ยนด่าน นั่นเปลี่ยนด่านทุกคน ทุกคนว่าด่านนี้จะเป็นยังไง จะไหวไหม หรือว่าเอาพอแค่นี้พอ ฮะ ทุกคน ทุกคนว่าไง นางเงือกมัน มันเม็ดเยอะไหม ถ้านางเงือกเม็ดเยอะก็จะพอนะ เออ แต่ถ้ามันเม็ดไม่เยอะก็ไปต่อก็ได้ เออ อ่ะ งั้นเอาอีกหน่อยแล้วกัน นะ เออ เนี่ย สวยๆ สวยๆ เออ งานปลาปักเป้าสวยมากตอนนี้ ขอสวยๆนะ นี่แหละ นี่แหละ จะแตะอีกไหมนี่ เอ้ย สวยสัส อุ้ย สวยมากเลยทุกคน ว่าไปนะด่านนางเงือกก็แอบแตกง่ายอยู่ หรือเปล่า สองพันแปด ไป ไปต่อ เอา เนี่ย มันต้องแบบนี้ทุกคน มันต้องแบบนี้ เออ พันเก้าสวย เออ สองพันสอง สวย สองพันห้าแหละ อย่าไปกลัวนะทุกคน เออ นี่แหละ สามพันสาม สุดจัด อ่ะ งั้น ได้มา สี่พันหกร้อย นะ เออ เลิศอยู่นะ เราเล่น เราเริ่มทุนด้วย สามพันหกร้อย เนาะ ได้ จบเกมเนี่ยด้วย สี่พันหกร้อย ได้กำไรมา หนึ่งพัน เนาะๆเลยเนาะ เออ วันนี้เอาเป็นว่าเอาประมาณนี้ละกัน พออิ่มอกอิ่มใจเนาะ เออ หากใครชื่นชอบก็เดี๋ยวฝากกดไลค์และกด Subscribe ไปด้วย หรือว่าถ้าสมมุติว่ามีคำถามอะไร หรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ